ฝนมาแล้ว ฝนมาแล้ว ดีใจจัง มาดูฝนบ้านเราเด้อ อันนี้อยู่ภูผาแอกนะคะนี่ โอ้โห ดูเม็ดฝนค่ะ ชุ่มฉ่ำเลยนะ ดูสายฝนมาเยอะเลย ทุ่งนาบ้านเราค่ะ นี่ ดีนะมีกระท่อมเถียงนาอยู่นี่ อยู่ข้างล่าง เฮ็ดเพิงอยู่นะคะ นี่มีข้างล่างนะ มีตะมอก ยายลำไพ แล้วก็อ้วนนะคะเนาะ ค่ะ ฝั่งนี้ก็มีเตาไฟนะคะ อันนี้คือครัว นี่ โอ้ ฝนนะ มีแต่ของกินนะคะ มีหมากสีดา อันนี้คือเถียงลุงไหวนะคะเนาะ ค่ะ โอ้ ฝนตก พอดีเลยดำนาเนาะ ค่ะ
โอ้ย มือเนี่ย
พากันอยู่บนเถียง <laughs> นี่บรรยากาศบ้านหนูเด้อค่ะเด้อ โอ้ สายฝนพรึมพรำเลย สวัสดีค่ะ นึกว่าฝนสิบ่ตกเลยมื้อนี้ สายฝนแสงแดดลงพร้อมกันเลยค่ะ เนี่ยทางนั้นทางบ้านเฮานะ อันนั้นภูกะโลนค่ะ อันนี้ภูเหล็กไฟเนาะ อ๋อ ทางข้างหน้านี่ภูเหล็กไฟ นี่ภูกะโลนค่ะ อากาศเย็นสบายค่ะ มื้อแลง ดีนะตกตอนบ่าย ถ้าตกตอนก่อนกินข้าวนะ โอ้ย แฉะ ฝนสาด มืดตึ๊บมืดตื้อแล้วไปเห็นภูเขาแล้ว นี่ลมแรง ไม่ได้เอาขากล้องขึ้นมาเลยเนาะ ค่ะ
ให้เขาเราช่วยเบิ่งมองเทศที่เจ้าน่ะ
ฮะ เบิ่งอยู่เนาะค่ะเนาะ เบิ่งสายฝน ดึงน้ำขึ้นมาจากห้วยบางสายนะคะ 100 ท่อนนะ ท่อนละ 3 เมตรเบาะ ประมาณนี้แหละ เฮาก็เฮ็ดที่รองน้ำไว้ ในฝนตกมาก็ได้ใส่ได้ค่ะนี่ เอาสังกะสีน้อยมารอง ฮะ อะไรเบียร์
อยากจะได้ว่าน้ำยา
นั่นยัง คือบ่หยาดน้ำกรดก่อน โอ้ยบรรยากาศดีค่ะ พอดีเลยฝนมานี่ เดี๋ยวเราก็จะได้ย้ายท่อขึ้นข้างบนเนาะ ค่ะขอบคุณเทวดานะคะ หนูนึกว่าฝนสิบ่ตกได้เมื่อนี้นะหนูคิดว่านะ ค่ะโอ้เย็นสบายเย็นสบาย บรรยากาศโอ้สุดยอด
โอ้มันตกแรงมานี่อยู่
โอ้ย ตอนบ่ายมันสิหนาวได้หัวหน้าเอ้ย
ยังไม่ได้สูบน้ำของไว้มันว่า
พอเข้าสูบแล้วแล้วเนาะ
เออนั่นละ
ของคอยดำแล้วแล้วพายุสีขาวทุกปีนะเป็นแบบนี้แหละคุณแม่เอ้ย
เออวันนี้ได้น้ำอยู่นะขอรับ
ได้ <laughs> เบิ่ง นนลองน้ำใส่ไว้ตกแหงได้มื่อนี้นะ ลมตกแห้งก็ลาดจนไก่สายคาเลยนะเบื้องน้ำ ออกนอกสังกะสีเลยนะ ว่าฝนตกแห้งเนาะ ค่ะ อ่ะมาเบิ่ง ตกแห้งคักเลย เดี๋ยว เดี๋ยวจะย้ายทอขึ้นเทิง เดี๋ยวได้ย้ายทอขึ้นเทิง โอ้ตกแห้งอีหลีค่ะตกแห้งให้อ่ะถ้าเบี้ยงนี่สิพอน้ำเลยนะนี่ ตอนนี้ได้ก้าร้อยเท่าไหร่160แล้วตอนบ่ายอีกพอดี300ให้ไตนี่ประมาณ120มัดแต่ว่าก้าเมื่อนี่มัดไงนะคะนะ ค่ะโอ้ ทางนี้แจ้งแล้ว ทางนี้ตกแห้งอีหลีนะคะเบิ้ง ทางหน้าไอแลกนะนี่ ไม่เห็นภูเขาเลยนะ
ฝนมันลดขึ้นมาละมาบัด
เออ เมื่อกี้มันมาทางภูผาแอกเนาะ บันนี้มันตีกลับมาจากทางนาได้บันนี้ฝนสิตีกลับคืนมาเนาะ โน่นขาวอกโลกมาเลยดีนะตกตอนพักกินข้าวนะแม่เนาะเออได้พักผ่อนกัน ดูฝน ฝนขาวขาวเนาะ 160ประมาณนี้ ยังไม่ได้แนะนำของไอโบได้ เออ70ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวลองไปข้างหน้าใหม่ ค่ะ เบียร์เอ้ย มันไปได้เบียร์เอ้ยมันบ่มาด่ะ
บอก
เออผู้มันว่าแบบปุ๊บปุ๊บ ตกแฮงค่ะ ตกแฮง เออ มันไปแฮงอยู่นาหลวง ตะมอกเอ้ย ไปเป่งน้ำออกอีเด้อของเฮาน่ะ มันไปพู้นในเบียร์ มันบ่มาค่ะว่ะ ขี้เมฆมาลงลัดทางพู้นเลย ค่ะ จะดอกคะแนนได้ซ้ำนี่ เดี๋ยวแมลงมันก็มา โอ้ ของบ่ได้ซ้ำเนาะ เบิ่งฝนตกใส่ยางน่ะ เป็นน้ำเบิดได้หั้น บ่ได้น้ำยางได้หั้นน่ะ เสียน้ำเฉยๆ เลย เพราะเฮาหยอดน้ำกรดบ่ทันไง เออ มาแป๊บเดียวนึงก็บ่มืดบ่ตื้อเลย หนูคิดว่าฝนสิบ่ตกพัดมา น้องเบียร์กรีดยางเมื่อตอนขึ้นมากินข้าวไง นี่ลูดลูดลูดเอา อันนั้นก็ต้นหมากสีดานะ ต้นหมากฝรั่งนะ เดี๋ยวสิซูมให้เบิ่งดกดก ตะมอกไปเฮ็ดหยังอยู่ฮะ ฮ่า แต่ว่ามันเป็น บ่ได้มัดมันไงคะ มันก็เลยเป็นแมงเนาะ ค่ะ โอ้ ทางพุ้นแฮงมากเลยฝนนะ
โอ้ย บ่เซาเลย
เออ
แดดมาแล้ว
ทางนี้พอแดดมาแล้ว
แดดแล้วเรา
ฟ้าเปิดแล้วบ้านเฮานี่ โอ้ สวยค่ะ
โอ้ เริ่มมืดมาอีกแล้ว
ฮะ มืดมาทางใดอีก โอ้ย อย่าขี้ตั๋วเถาะเบียร์เอ้ย หรือสิตกอีกรอบบ่ายอีกบ่นี้ รอบเช้ารอบบ่ายเนาะ เบิ่งภูหลวงเฮานะ เอาจงงบนะ คือวัดภูหลวงนะคะเนาะ โน่น ภูหลวงเฮาอยู่ทางโน้น ตรงวางกลางนี่บ้านกกตูมเนาะค่ะเนาะ อยู่เทิงหลังเฮานี่สิเป็นภูผาแอกเฮานะคะ นี่ มีต้นมะขามหวา มะขาม แล้วก็มีใบยะนางนะคะ นี่มาหาหน่อไม้แกงได้การเลยค่ะ ทุกปีก็ละสิหว่านผักสะแงะผักอีตู่อยู่แถวนี้นะ ปีนี้บ่ได้หว่านเนาะ ค่ะ คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ